สวัสดีครับวันนี้มีผลงานการผลิตทั้งหมด 3 ชุดนะครับมาตั้งโชว์นะครับเป็นผลงานที่เพื่อนๆสั่งทำกับเรานะครับรุ่น P21 นะครับ.7 ตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาด 3.5 ฟุตเป็นเตียงเดี่ยวครับและก็รุ่นดึงลอนหลังตัดนะครับอันนี้สั่งทำพิเศษหัวสูง 1 เมตร ฐานสูง 20 เซนติเมตรครับและก็ฐานรองที่นอนสั่งทำพิเศษเพิ่มความสูงฐานเตียง 50 เซนพร้อมลิ้นชักขนาดใหญ่นะครับเพิ่มความหนาของหน้าลิ้นชักแล้วก็ภายในรูลิ้นชักครับเดี๋ยววันนี้แอดมินพาดูขนาด 3.5 ฟุตก่อนเลยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น P21.7 นะครับเป็นเตียงเดี่ยวนะครับคุณลูกค้าเลือกลิ้นชักเอาไว้เวลานอนอยู่ซ้ายมือ 2 ใบแบบนี้ครับนี่ครับเปิดจากด้านล่างตรงนี้นะฮะ เปิดจากด้านล่างตรงนี้ครับ จะมีลิ้นชักด้านข้างแบบนี้นะครับส่วนตรงด้านเบาะหัวเตียงคุณลูกค้าก็สั่งพิเศษนะครับเลือกเบาะเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับเสริมใยฟองน้ำหนาพิเศษแซมเส้นสี rose gold ด้านข้างแบบนี้ครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับวัสดุหุ้มตัวนี้จะเป็นงานหนังลายแพรไหมสีขาวนะครับนุ่มมากๆอันนี้เสริมใยพิเศษหนานุ่มนะครับ และตรงนี้ก็จะมี option นะครับเต้ารับไฟสีทองพร้อมช่องเสียบ USB มีตัว Type C ให้ด้วยมีสวิตช์ปิดเปิดไฟแบบนี้แยกทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับอัปเกรดมือจับตรงนี้เป็นแบบ rose gold เพื่อจะได้เข้ากับเส้นตรงนี้นะครับเปิดออกมาแล้วก็จะเจอช่องเก็บของตรงนี้นะครับเอามือดันตรงนี้ฮะ ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยครับ จะเจอช่องเก็บของภายในนี้นะครับเก็บงานบิ้วเป็นงานหนังสีขาวทั้งชุดครับปิดเข้าไปแบบนี้ครับ และนำหน้าลิ้นชักแบบนี้นะครับปิดเข้าไปครับสวยงามมากๆมือจับแบบ rose gold ตัดด้วยเส้น rose gold วัสดุตัดด้วยงานหนังสีขาวลายแพรไหมแบบนี้สวยครับจะใช้งานก็สับสวิตช์ตรงนี้นะครับก็จะใช้ฟังก์ชันไฟ LED ที่หัวเตียงแบบนี้ได้เลยครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น P21.7 นะครับคุณลูกค้าสนใจเตียงเดี่ยวแบบนี้ก็สามารถแจ้งแอดมินได้นะครับความจริงแล้วเราสามารถผลิตได้ทุกรุ่นนะครับที่เป็นเตียงเดี่ยวนะครับตัวนี้เรียกว่ารุ่น P21.7 ไซส์ขนาด 3.5 ฟุตครับและก็นี่ครับใครที่ชอบสไตล์โมเดิร์นแบบเรียบๆแล้วก็ฐานรองที่นอนแบบเตี้ยๆติดพื้นสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับ ฐานตรงนี้สูงประมาณ 20 เซนติเมตรเสริมขอบฟองน้ำหนานุ่มคุณลูกค้าเลือกวัสดุหุ้มเป็นงานผ้าบุนะครับเป็นงานผ้ากันน้ำนะครับหัวเตียงด้านหลังตรงนี้ก็ตัดตรงเอาไว้แนบกำแพงประหยัดเนื้อที่ไม่ต้องกลัวขี้ฝุ่นจะเข้าไปอัดด้านหลังนะครับ ตรงนี้ฮะเสริมฟองน้ำหนาพิเศษนะครับสำหรับหัวเตียงตรงนี้ใช้ฟองน้ำหนาถึง 3 นิ้วครับวัสดุหุ้มนี่ครับงานผ้าสีเทาดำตัวนี้สวยงามมากๆแล้วก็นิ่มๆด้วยครับ กุด้วยฟองน้ำเกรดพิงนะครับแบบพิงสบายๆเลยใครที่ชอบผลงานโมเดิร์นสไตล์เรียบๆแบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะครับตัวนี้เป็นไซส์ขนาด 6 ฟุตสั่งทำฐานสูง 20 หัวสูง 100 cm เหมาะกับบ้านชั้นเดียวหรือบ้านที่มีหลังคาเตี้ยๆนะครับอันนี้เหมาะกับสไตล์โมเดิร์นแบบเตี้ยๆนะครับสามารถสั่งทำตามขนาดแบบนี้ได้ทุกรุ่นนะครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นไหนก็ Copy รูปภาพส่งให้แอดมินได้เลยครับและก็ใครที่ชอบฐานรองที่นอนแบบสูงๆนะครับตัวนี้ก็สามารถสั่งทำได้นะครับอันนี้มีความสูงจากพื้นถึงด้านบนสุด 50 cm นะครับเย็บลายเจาะกระดุมที่ฐานทั้งหมดนะครับใครที่สั่งที่นอนที่มีความบางนะครับ 4 นิ้ว 6 นิ้ว แต่ต้องการยกฐานเตียงให้สูงขึ้น เพื่อที่เราจะได้ขึ้นลงเตียงนอนได้สะดวกเนี่ยก็สามารถสั่งอัปเกรดฐานเตียงให้สูงแบบนี้ได้นะครับสำหรับตัวลูกลิ้นชักเราก็เพิ่มความหนาไปให้นะครับ ความใหญ่ความจุภายในอันนี้เพิ่มขึ้นทั้งหมดนะครับวัสดุหุ้มตัวนี้จะเป็นงานหนังลายแพรไหมสีชมพูโอรสทั้งชุดเลยครับ เย็บลายตัดด้วยกระดุมคริสตัลแบบนี้ครับ นี่ฮะลูกลิ้นชักขนาดใหญ่นะครับ อันนี้อัปเกรดออกไปให้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจผลงานการผลิตแบบนี้ของ inbest Furniture นะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ฝากเตียงนอนรุ่น P 21.7 ดึงลอน ลักษณะ modern style เรียบๆแบบนี้เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฐานรองที่นอนสั่งทำพิเศษเพิ่มความสูงเป็น 50 เซนพร้อมลิ้นชักด้านข้างแบบนี้คุณลูกค้าท่านใดสนใจแบบไหนก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ